ผมขอเริ่มต้นที่นมแม่นะครับท่านผู้ฟังชีวิตแรกที่เกิดจากท้องแม่คลอดออกมาร้องแว่ แม่ก็จับ นมใส่ปากเรานะครับ นมหยดแรกก็คือนมแม่ครับท่านผู้ฟังครับเพราะว่าอันนี้คืออาหารหยดแรกของชีวิตเราเลยทีเดียว เด็กเติบเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆในช่วงประมาณสัก สองสาม เดือนแรกเนี่ยครับ เด็กกินแต่นมแม่ได้เลยนะ จนกระทั่งครบหกเดือน เห็นว่าแต่ก่อนนี้พวกเราเลี้ยงลูกกันมาเนี่ยครับ ก็จะมีป้อนกล้วยน้ำส้มบ้างน้ำส้มคั้นบ้างนะครับแล้วกล้วยบ้าง อันนี้คือเด็กๆเขาจะค่อยๆโตขึ้นเดือนแล้วเดือนเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าเรื่อยๆนะครับ เด็กโตขึ้น เราก็เติมพวกของที่กินได้เคี้ยวได้ เล็กๆน้อยๆเข้าไปในปากเขาเพื่อให้เขาคุ้นกับการที่จะ ขยับ ปากในการกิน รองรับเวลาเขาโตขึ้นอีกนิดนึงเริ่มกินข้าวต้มต้มข้าวข้าวน้ำอะไรพวกนี้นะครับ พวกหมอก็จะมีภาษาท่องต่างๆหรือกินเนี่ย
ค่ะ
ก็เริ่มจากเดือนที่หนึ่งนะครับน้ำส้มเดือนสองก็ต้มข้าวต้มต้มข้าวคือเอาต้มแล้วเอาน้ำ มาให้เด็กกิน ส่วนเนื้อข้าวนั้นผู้ใหญ่กินต่อ
อืม
น้ำส้มต้มข้าวนะครับ แล้วก็เป็นการจำของพวกเราเนี่ยครับว่าเออเด็กๆที่เกิดมานั้นสมัยก่อนนั้นเราก็จะให้น้ำส้มแต่ปัจจุบันนี้เขาบอกว่า ให้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียวเลยหกเดือนแรกนี้อย่างเดียวได้เลย ครบสมบูรณ์แบบ ถ้าไม่มีเวลาจะเติม น้ำส้มต้มกล้วยนะครับ ก็ ให้ปิดกินนมอย่างเดียวได้นะครับ ก็แปลว่านมแม่มันมีคุณค่ามหาศาลเลย
ค่ะ
นะครับที่จะพอจะเลี้ยงเด็กให้เติบโตขึ้นในช่วงประมาณสัก สองสาม เดือนแรกได้ โดยที่มีคุณภาพชีวิตของอาหารครบถ้วนตามที่เด็กต้องการทั้งห้าหมู่เลยนะครับ อันนี้ครับเป็นสิ่งที่สกัดมาจาก แม่เลยนะ นมแม่นี่ครับแล้วก็เป็นการกระบวนการในการผลิตน้ำนมของต่อมน้ำนมนะครับซึ่งเป็นกระบวนการที่ นำมาจากร่างกายของแม่ คั้นออกมา ไม่ใช่ไม่ได้คั้นมาคั้นกะทินะครับว่า
นี่เหมือนเหมือนเพลงอาจารย์เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน
อ่า ใช่ครับเนี่ยครับต้องตอบช่วยเสริมได้ดีมากทีเดียว ทั้งหมดทั้งหลายนี่ครับก็คือตัวของแม่เขานั่นแหละ คุณแม่เด็กผู้หญิงที่เคยเป็นเด็กสาวพอแต่งงานมีครอบครัวก็จะมีลูกตั้งท้องได้เก้าเดือนก็คลอดออกมา เด็กเด็กผู้หญิงเด็กสาวคนนี้ก็กลายเป็นแม่เลย ความเป็นแม่นั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้หญิงคนนี้ไปเลยอัตโนมัตินะครับเป็นเรื่องของสัญชาตญาณ เขาเรียกว่า สัญชาตญาณความเป็นแม่ เกิดขึ้นในผู้หญิง เสมอทุกคนนะครับ เมื่อมีการตั้งท้องเก้าเดือนแม่จะเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีดำเนินชีวิตแล้วก็เตรียมตัวพร้อมรับที่จะเลี้ยงดูเด็กทารกคนใหม่ที่คลอดไปในครอบครัว ให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ต่อไปได้ ทำไมเป็นอย่างนี้อธิบายไม่ได้ครับมันเป็นอย่างนี้แหละครับท่านฟัง เด็กผู้หญิงเติบโตเป็นเด็กสาว สนุกสนานร่าเริงนะครับรักสวยรักงามแต่พอมีการตั้งท้องเก้าเดือนคลอดเด็กออกมา เด็กผู้หญิงที่เคยรักสวยรักงามสนุกสนาน ร่าเริงกลายเป็นคุณแม่ไปละนะครับวิธีคิดวิธีดำเนินชีวิตเขากลายเป็นแม่ แล้วก็มีการกลั่นน้ำนมให้ลูกกินให้ลูกดื่มกินได้เลยนะครับ หกเดือนกินน้ำนมแม่โดยที่ไม่ต้องเติมอะไรก็ได้ มีแต่การเสริมน้ำน้ำเปล่าน้ำสะอาดให้ให้ลูกเติมไป ซึ่งกันจริงคือคือเทคนิคที่ต่างคนต่างก็ว่ากันมานะครับแต่ในเมืองไทยนี่เราคงไม่ขนาดนั้นหรอกครับก็มีการขูดกล้วยน้ำว้าเอาช้อนเล็กๆขูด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 แล้วก็ใส่ปาก
อืม
แต่ก็จะง้ำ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 กินแต่รสชาตินะครับให้ดื่มน้ำส้มบ้างผสมผสมเข้าไป แล้วแต่เราจะทำกันนะครับแต่ละครอบครัวแต่ละพื้นที่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เป็นที่ยอมรับครับว่าเราเลี้ยงเด็กกันแบบนี้ในเมืองไทย
ค่ะ
นมจึงถือเป็นอาหารหยดแรกของเด็ก ในอาหารหยดแรกนี่เองครับท่านผู้ฟังครับมันเจือปนไปด้วย สิ่งดีๆที่แม่ไม่เพียงแต่ให้อาหารครบห้าหมู่นะครับ
อืม
เนื้อโปรตีนเนื้อไขมันเนื้อคาร์โบไฮเดรตแป้งวิตามินเกลือแร่ แต่เป็นเนื้อชนิดที่เด็กไม่ต้องเคี้ยวนะครับ
ค่ะ
แม่กินกินกินเข้าไปเมื่อสามสี่ชั่วโมงที่แล้วแล้วก็แม่เคี้ยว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 แล้วก็ย่อยเสร็จที่กระเพาะอาหาร แล้วดูดซึมเป็นโมเลกุลเล็กๆมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นครับ โมเลกุลของโปรตีน โมเลกุลของคาร์โบไฮเดรตแป้งแป้งน้ำตาลน้ำตาลและโมเลกุลของไขมันต่างๆวิตามินเกลือแร่ดูดซึมเข้ากระแสเลือดของแม่เข้าไปในเลือดของแม่นะครับ แล้วมันก็จะไป ปรับตัวกระบวนการสร้างน้ำนมจากต่อมน้ำนมของของแม่ นะครับ นมแต่ละข้างของแม่นั้นมีต่อมน้ำนมอยู่ประมาณ สิบถึงสิบสอง ต่อมนะครับ แต่ละข้างข้างซ้ายข้างขวาต่อมสร้างน้ำนม อยู่ภายในเต้านมของคุณแม่นะครับ ต่อมเหล่านี้ครับจะผลิตน้ำนมขึ้น เป็นหน้าที่เฉพาะของเขาเลย อยู่ในเต้านมนะครับข้างละประมาณ สิบถึงสิบสอง เต้า สิบสอง ต่อมนะครับแล้วแต่คน
สิบข้างละสิบสองต่อมเหรออาจารย์
ประมาณนั้น สิบถึงสิบสอง ต่อมนะครับหน้าที่คือผลิตน้ำนม หลังจากการคลอดปึ้งเริ่มสตาร์ทเครื่องเลยนะครับไม่รอใครทั้งนั้นนะครับแล้วก็ผลิตนมให้ให้ลูกกิน เป็นหยดๆได้เลยนะครับกระบวนการเหล่านี้ครับมีการสกัดเอาสิ่งดีๆจากตัวแม่ทั้งหมดเลย ทั้งร่างกายนะครับในทุกๆระบบ ระบบอาหารที่แม่กินเข้าไปก็จะ ผ่องถ่ายเป็นอาหารให้กับลูก แต่เป็นโมเลกุลที่ใช้งานได้ทันทีครับ
อืม
ลูกรับไปแล้วก็จะดื่มกินย่อยนิดหน่อยแล้วก็เข้าสู่กระแสเลือดลูกเลย เด็กจึงเติบโตขึ้นโตเร็วมากเลยตอนเป็นทารกเนี่ยนะครับนับกันเป็นเดือนๆนะครับ เดือนหนึ่งต้องมีการเปลี่ยนแปลงทุกเดือนจำได้เลยนะครับผมกลับจากทำงานทุกวันทุกวันนะครับจากโรงพยาบาลทำไปตรวจไข้เนี่ยกลับมาถึงบ้านแม่ก็จะโชว์เลยว่าในนี้ลูกทำอะไรได้เพิ่มขึ้นหนึ่งกิ๊กหนึ่งอย่างหนึ่งคลิก
อืม
เด็กจะพัฒนาตัวเองขึ้นทุกวันวันละคลิกวันละคลิกวันละคลิกคลิกเล็กๆคลิกน้อยๆนะครับซึ่งแม่ก็จะสังเกตเห็นก็จะโชว์พ่อตอนที่พ่อกลับบ้านตอนค่ำนะครับตอนเย็นตอนค่ำเราก็จะเรานั่งดูลูกเราพัฒนาการขึ้นไปอย่างละคลิกอย่างละคลิกแต่ครบเดือนปุ๊บเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เช่นเด็กก็เคยนอนแบแบเบาะนอนหงายอยู่ดีก็พลิกคว่ำพลิกหงายได้อ๋อ
อืม
เห็นไหมครับว่าการเปลี่ยนแปลงรายใหญ่เกิดเป็นรายเดือน ทั้งรายวันวันละคลิกวันละคลิกและรายเดือน สามสิบวันรวมเหมาทิ้ง เปลี่ยนอิริยาบถพัฒนาขึ้นจากการที่นอนแบเบาะ จะกลายเป็นคนที่ลุกขึ้นยืนและเดินได้ในเดือนที่สิบเอ็ด ของชีวิตเขานะครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นปรารถนามากเลย ทั้งหมดพัฒนาจากน้ำนมหยดแรกๆของแม่นี่เอง
อืม
ถ้าไม่มีน้ำนมเหล่านี้เด็กก็จะเติบโตต่อไปไม่ได้หรอกครับเพราะว่าร่างกายเป็นขาดที่ต้องการใช้แต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านฟังที่สำคัญกว่านั้นอีก เรารู้ว่าในโลกนี้มันมีเชื้อโรคเชื้อไวรัสอะไรเพียบเลย เด็กเล็กเติบเติบโตขึ้นมาเลยค่อยๆโตขึ้นมาจากเดือนแล้วเดือนเล่านะครับก็เจอเชื้อโรคเหล่านี้เหมือนกันนะครับเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียต่างๆที่เกิดขึ้นในสิ่งแวดล้อมต่างๆ ส่วนใหญ่จะเป็นเชื้อที่เข้าสู่ทางเดินหายใจของเด็กและก็ทางเดินอาหาร หมายถึงลำไส้กระเพาะอาหารต่าง โรคเด็กมักจะเป็นสองระบบเนี่ยครับระบบทางเดินหายใจ และปอดนะครับระบบที่สองก็คือระบบของทางเดินอาหาร นะครับกระเพาะอาหารและลำไส้สองระบบเป็นตัวที่ทำให้เด็กมีการเจ็บป่วย แม่ก็เติมระบบที่สองให้เลยครับ ระบบที่สองก็คือเพิ่มภูมิคุ้มกันจากตัวแม่เลย ส่งให้ลูกใช้ได้เลย ทางน้ำนมเองนะครับ ใครจะเชื่อแต่ก่อนนี้เราก็ไม่มีความรู้มากหรอกครับแต่พอหลังๆนี่ความรู้ทางการแพทย์มันสูงขึ้น ไปตรวจน้ำนมของแม่ดูว่ามีอะไรเป็นส่วนประกอบบ้าง น่าทึ่งมากเลยครับแม่สกัด สารที่ชื่อว่า ไอ จี จี จากเลือดของแม่เลย
ไออะไรนะฮะอาจารย์
ฮะใช่ครับ
ไออะไรนะฮะ
อะไรนะครับ
สสารอะไรนะฮะอาจารย์
ไอ จี จี ครับผู้ภาษาแพทย์ไม่ไม่มีชื่อไทยนะขอโทษขออภัยท่านฟังนะครับ
อืม
ไอ จี จี คือความหมายรวมคือหมายภูมิคุ้มกัน
อืม
โรคต่างที่แม่เคยเป็นเช่นแม่เคยเป็นไข้หวัดใหญ่
ค่ะ
มาก่อนและ ก่อนตั้งครรภ์นะครับในเรื่องของแม่จะมีภูมิคุ้มกันต่อโรคไข้หวัดใหญ่ เพราะฉะนั้นแม่ก็จะสกัดเอาภูมิคุ้มกันเหล่านี้ครับที่ผมเรียกภาษาแพทย์เมื่อกี้เนี่ยครับไม่ต้องจำนะท่านฟัง สกัดออกมาเป็นน้ำนมเลย
อืม
ให้ลูกได้ดื่มเข้าไปพร้อมกับอาหาร หยดนั้นๆแต่ละหยดแต่ละหยดนั้น เห็นไหมครับว่าแม่ใส่อาหารเข้าไปให้ลูกเติบโตโตขึ้นและแม่ยังใส่ภูมิคุ้มกัน ในกระแสเลือดแม่เลยนะครับให้ลูกทางน้ำนม ตอนน้ำนมจึงมีหน้าที่หลายๆอย่างแต่สองหลักใหญ่ๆคือ สกัดอาหารทั้งห้าหมู่ครบ สกัดภูมิคุ้มกันของแม่ส่งให้ลูก แม่มีอะไรลูกก็จะมีอย่างนั้นนะครับผ่านทางน้ำนมเข้าสู่ปาก และร่างกายเด็กก็ รับเตรียมพร้อมรับ ภูมิคุ้มกันจากแม่ด้วยเพราะภูมิคุ้มกันเหล่านี้ครับมันเป็นสารโปรตีนชนิดหนึ่งโปรตีนโมเลกุลเล็กๆประกอบกันเป็นสารที่ชื่อว่า ไอ จี จี ที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อืม
กระเพาะเด็กเนี่ย จะไม่ยอมย่อยสารนี้เลย เมื่อนมเข้าสู่กระเพาะเด็กปั๊บมันจะถูกจัดการโดยกระบวนการของกระเพาะเด็ก กระเพาะเด็กเป็นเด็กทารกสองสองเดือนสามเดือนสี่เดือนอะไรนี้ครับ และดูดซึมเข้าร่างกายโดยตรงเลย เพื่อเด็กใช้ไปใช้ได้การในการป้องกันโรคได้ทันที น่าทึ่งมากเลยนะครับปกติแล้ว สารโปรตีนต่างๆพวกนี้ครับเมื่อเข้าสู่กระเพาะน้ำย่อยโปรตีนในกระเพาะจะต้องย่อยมันให้เสร็จ ไม่ให้มันกระจายไปทั่วๆซึ่งเขามีการทดลองนะครับท่านผู้ฟังครับเอานมของแม่เนี่ยที่เด็กที่ให้เด็กกินให้เด็กเขากินเนี่ยไปให้พ่อกิน นมแม่
อืม
ให้ลองพ่อพ่อลองดื่มดูนะครับ ลองสกัดจากนมแม่แล้วก็ไปดื่มแล้ว ปรากฏว่าพอถึงกระเพาะอาหารของพ่อกระเพาะอาหารพ่อเนี่ยย่อยโปรตีนที่เป็นภูมิคุ้มกันเรียบเลย ไม่เหลือสภาพเป็นภูมิคุ้มกันแล้ว
ค่ะ
เพราะถือว่าเป็นโปรตีนชนิดหนึ่ง แต่กระเพาะของลูกเนี่ยยังอยู่สภาพเดิมเพื่อออกฤทธิ์ป้องกันลูกเขาจากการเป็นโรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้ เด็กเล็กๆจึง รอดพ้นจากการติดเชื้อโรคได้ก็เรื่องเหตุนี้แหละครับ จากนั้นพอครบสองเดือนสี่เดือนหกเดือน แรกนะครับ ก็คุณหมอจะต้องเริ่มเติมให้ละ
อืม
ว่าน้ำนมจะเริ่มมีภูมิคุ้มกันเหล่านี้น้อยลงนะครับเดือนที่สามที่สี่เนี่ยจะน้อยลงหมอจึงชวนให้เด็กที่คลอดใหม่ในเมืองไทยทุกคนบนแผ่นดินไทยนี่ครับ ฉีดวัคซีนเข็มแรกๆเลยตั้งแต่สองเดือนสี่เดือนหกเดือน อายุเล็กๆฉีดตลอดเวลานะครับ เพื่อสร้างมาชดเชย ภูมิคุ้มกันจากแม่ที่มาจากน้ำนม ที่มันจะเริ่มน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ จะป้องกันลูกไม่ค่อยได้ละเราจึงขอเติมโดยการฉีดวัคซีนให้เด็ก เด็กทารกทุกคนบนแผ่นดินไทยเนี่ยครับทุกคนเกิดมาจะมีสมุดประจำตัว ถึงเวลาวันนัดคุณหมอก็เขียนวันนัด
ไปตามนัดไปตามนัด
ตามนัดเด็กแม่ก็จะดูอ๋อวันนี้เองพาลูกไปหา คุณหมอคุณพยาบาลนะครับก็จะฉีดวัคซีนเติมให้เพื่อเสริมภูมิคุ้มกันให้กับเด็ก แทน ชดเชย นมแม่ที่ให้มา
อืม